อ่ะมาดูว่าใครจะชนะ ไอ้เหี้ย Enchantress เรียบร้อยเป็นง่อยไปแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็น Hulkbuster บวกมา 3 ทุกคน ผมชนะครับผม damage คุณน้อยไปนิดนึงทุกคน เออ เรียบร้อยนะฮะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี DJ KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับดีเจได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ 1-3 ทุ่ม เพื่อนๆ สามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือ 1 มือ 2 ของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200 ไปจนถึงประมาณ 2,000 ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป 30-70% ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Marvel Snap นะจ๊ะ แล้วในคลิปนี้ทุกคนผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น deck Dark Tree ทุย Dark Thena ทุกคน ซึ่งจะมีเจ Thena เป็นตัว win condition หลักนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น Dark ก็คือ darkhawk นั่นเองนะฮะ สำหรับรูปแบบ play game deck นี้ผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยทุกคนว่ามันเล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะ เพราะว่า damage ของ Thena มันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวมันเองทุกคน แล้วก็อีกเลนหนึ่งก็คือ darkhawk นะ แต่มันจะมีพวก win condition รองแอบอีกนิดๆหน่อยๆทุกคน มาแล้วก็เป็นรูปแบบ play game เล่นง่ายด้วยป่วนอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับว่าจะมี card อะไรกันบ้างใน deck Dark Thena ตรงนี้นะฮะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม มาไปดูกันครับผม Dark Thena deck โอเคหน้าตาของ deck ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ ตัว Kitty Pryde ตัวนี้มันจะค่อยๆ stack damage ให้กับเจ Thena ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือถ้าคิดอะไรไม่ออกว่าเธอนั้นจะลง card อะไร เพิ่มเติมอีกสัก1 cost mana ก็เจ๊ Kitty Pryde นี่แหละนะฮะ ตัวนี้จะเป็น win condition ลับนะทุกคน น้องกูสกับเจ๊มิสทิกนะฮะperfect play ของ deck นี้ก็คือลง Thena ให้ได้ใน turn ที่2เนาะแล้วก็ turn ที่ 3 ก็แล้วแต่ turn ที่ 3 กับ 4 แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะสามารถลงอะไรได้แล้วแต่สถานการณ์นะฮะ จะเพิ่ม damage ด้วย Rock Slide จะป่วนมือเขาด้วย Black Widow หรือจะลงแค่ Kitty Pryde กับ Debris เอาไว้อุดบอร์ดเพื่อนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย แล้วก็ turn ที่ 5 ลง Darkhawk ทุกคน แล้ว turn ที่ 6 นะฮะ เราจะลงน้องมิสทิกในเลนน้องกูสทุกคนนะแล้วก็อีกใบหนึ่งก็แล้วแต่เลยนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็น Thena damage ประมาณ 10 บวก Darkhawk damage ประมาณ 10 ถึงเกือบเกือบ 20 แล้วก็มิสทิก damage 10 บวก อ่ะรูปแบบ play game ก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นกันนะฮะ ว่าเล่นกันยังไง บอกไว้เลยนะว่า deck นี้โหดนะฮะ เล่นง่ายมากๆด้วยทุกคน แล้วก็ card หายากมีกี่ใบ1 2 3 ก็เยอะอยู่นะฮะ โอเค ไปดูกันครับผม เริ่มต้นมี Nightcrawler Kitty Pryde แล้วก็ card Croc โอเค ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องรีบลง Kitty Pryde ตั้งแต่ turn แรกๆนะ ถ้าเรามี card Croc ลง card Croc ลงไปก่อนนะฮะ เพราะว่ามันจะไปป่วน deck อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แอตติลันโอเค ไอ้แม่งเอ้ย ผมจะรีบลงไปเลยก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับ card ทั้งหมดออกไปละ แล้วเดี๋ยว turn หน้าผมน่าจะลง Black Widow นะทุกคน เอาไปอุดมืออีกฝั่งหนึ่งก่อนนะฮะ โอเค เจ้านี่ก็น่าสนใจ เอาเจ้านี่ดีกว่า White Widow ตรงนี้นะ แล้วก็ Kitty Pryde ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวแอตติลันของผมเขาจะสับ card เข้ากองแล้วก็จั่ว card 3ใบนะฮะ โอเค win condition หลักของผมมาแล้วนะฮะ เจ้า darkhawk นี่เองทุกคน darkhawk ที่เอามา combo กับ Mystique นะฮะ อุ้ยแล้วฝั่งนู้นเขาเป็นอะไร อ๋อเขากำลัง rerun card อยู่นั่นเองนะฮะ เริ่มต้นตรงนี้ผมจะเอาพวกน้อง Rock Slide ใส่ของเข้าไปนะฮะ snap ขู่เลยทุกคนผมมี damage อ๋อผมมี win condition มาครบแล้วอย่างนี้นะฮะ จริงๆ มันจะสมบูรณ์กว่านี้ถ้า thena ขึ้นมือนะฮะ Dark Thena ก็คือ Darkhawk and Thena นั่นเองนะทุกคน แต่ว่าตั้งชื่อ Dark Thena มันเท่ดีทุกคน มันจะเป็นแบบ thena แห่งความมืดนะฮะ card Sentry โอเค ถ้าเขาทำอย่างนี้เขาก็จะถูกระเบิดเดี๋ยวใช่ปะเรียบร้อยครับผม แล้วก็ผมจะเอา Darkhawk ลงมาตรงนี้ โอเค ขู่เขาไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว turn หน้าผมจะเอา Mystique มา Copy แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องระวังฉางฉีกับ Enchantress ไว้เสมอนะทุกคนว่าเขาน่าจะมีนะฮะ แต่ผมไม่กลัวทุกคนมา ผมจะลง Darkhawk lane ที่ 3 โอ้โหทำไมเขาลงเยอะ Mysterio มีแน่เลย Mysterio แล้วก็น่าจะเป็นพวก Bounce Deck โอเค Carnage น้องก้อนหินนะฮะ ผมจะลง Mystique ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงเจ้า Kitty Pryde ตรงนี้เพิ่มนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ติดอ้อล้อไว้ตัวหนึ่งทุกคน แล้วผมก็จะชนะเขานะฮะ หรือเปล่า หรือว่าผมจะโดน Enchantress อัดเละนะฮะ เจเซอร์ซี่อีกแล้วว่ะ มีลิซาร์ดนะฮะ มีเมกาโซนิกนะฮะ โอเคทุกคนผมชนะแบบ easy นะฮะ แม่งมึงกล้าเล่น card มีมกับไอหมิงเลยเหรอวะเนี่ย เรียบร้อยครับผม แต่ card เซอร์ซี่ตอนแรกผมก็ลังเลอยู่นะทุกคนว่าจะเอามันมาดีไหมนะฮะ แต่ว่า win rate ของมันต่ำมากทุกคน ถ้าไม่ดวงดีจริงๆนะแม่ง คือถ้าคุณดวงไม่ดีจริงๆ คุณอย่าไปหวังชัยชนะจากมันกับ 8 คิวนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณชอบสนุกชอบ gambling ชอบการกาชาก็จัดไปเลย 6,000 โทเค็นนะฮะ โอเค ไปดูเกมต่อไปกันครับผม ฮะ thena นะฮะ Mystique แล้วก็ฉางฉีโอเค มีคามาทัชด้วย โอเค good ทุกคน ผมขอ snap เลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าพื้นที่คามาทัชมันเอามา combo กับ White Widow ก็ได้ Croc Rock Slide หรือไม่ก็ Debris ก็ยังได้เลยนะฮะ ซึ่งมันเหมาะสำหรับ deck ของผมมากๆ เอาไปเลย 2 เม็ดน้องก้อนหินนะฮะ แล้วเขาก็จะจั่วได้ก้อนหินฮะ ถามว่าผมรู้ได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้หรอกครับ เอา thena ลงมาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวอีก Black Widow จะเป็นเป้าหมายตัวต่อไปที่จะลงในคามาทัชนะฮะ โอเคเขาได้ก้อนหินไปเรียบร้อยนะแต่เขาจะบวก3เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ว่า ดวงดีพอดีนะ แต่ไม่เป็นไรดวงดีอย่างนี้ผมไม่ต้องการนะ เอา Widow ไปให้ไปอีก2ชิ้นไอ้น้องแล้วก็ส่งก้อนหินมาให้ผมได้เลยนะไม่ซีเรียส เพราะว่าถามว่าทำไมผมรีบลงพื้นที่ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่า thena damage มันค่อนข้างจะอ้วนด้วยตัวมันเองนะฮะ กีกันโต้ทำไมเขาไม่ลงตรงนี้แสดงว่าบนมือเขาน่าจะมีพวกเฮลานะฮะเขาเลยไม่กล้าเชื่อ2รอบ โอเค ผมลงคิตตี้ไพรส์ไว้ก่อน1ตัวก็พอนะฮะ ลงอ่อนๆไปตัวหนึ่งทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะลง darkhawk นะฮะ จูบิลี่แม่งเป็น2รอบเลยวะ ขอให้คุณได้ลงครอสนะฮะด็อกเตอร์โอเคทุกคน ผมน่าจะชนะเขาแล้วนะฮะเพราะว่าเขาไม่เหลือพื้นที่ให้ลงอีกแล้วเอาก้อนหินไปเลยเป็นไงมึง2ก้อนเจ็บปะ เป็นผมผมยังงอนเลยทุกคนแม่งเจอ damage ก้อนหินขนาดนี้นะฮะ เขาน่าจะกดยอมไปแล้วล่ะทุกคนเขาไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม ไม่เหลืออะไรให้เธอแล้วไอ้น้องนะฮะ ตรงนี้ผมเอามา Copy ความสามารถของ darkhawk นะฮะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ผมเอามาวางตรงนี้ ให้มัน damage น้อยไปนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย damage มันน้อยไป ตรงนี้จะได้11ตรงนี้จะบวกอีก2โอเคอย่างนี้แล้วกันทุกคน ตรงนี้3 4เยี่ยม damage ผมเหมือนกับน้อยเหมือนจะน้อยกว่าเขานะฮะ บวก11มาตรงนี้บวกแค่8ใช่ปะ8แล้วก็บวกกับอีก6ตรงนี้ผมก็แพ้เขา เดี๋ยวไปหนึ่งนะฮะ เอาไงดีมิง ผมออกหลังก็จริงนะฮะ โอเคผมขอลุ้นว่าเขาจะลงฉางสีก็แล้วกัน ตรงนี้บวก8โอเคผมคิดว่าเขาจะลงตัวใหญ่ทุกคนมา โอเคผมมั่นใจแค่นี้แหละ อินฟินอตโอเคกูด กำลังลุ้นอยู่ เป็นไงล่ะมึงเอ้ย ชนะ1แต้มนะ Black Cat ไม่มีตัวให้ลงครับผม เรียบร้อยจ้า จริงๆตัวเนี้ยวางขู่เขาไว้ได้นะทุกคนนะแต่ว่ารอบนี้บอกตรงๆว่าเขาดวงดีจากพื้นที่ตรงนี้นะฮะปกติพื้นที่ตรงนี้เขาแทบจะไม่มี damage เลยนะ มาแม่งบวก3บวก3 2อันเขาบวก9แล้วนะฮะ โอเคมาไปดูกันอีกสักเกมทุกคนยังรู้สึกไม่สะใจของ Dark Thena นะฮะ มี thena มี Rock Slide แล้วก็มีพวก White Widow นะฮะ ป้าดฝั่งนู้น snap มาเลยว่ะใจเย็นๆนี่น้องนะฮะ Perfect Play ของ deck นี้ก็คือเราสามารถลงน้องกูสได้นะฮะ แล้วก็ลง thena ไปเลนน้องกูสหรือ thena เลนอื่นก็ได้ทุกคน เพราะว่าน้องกูสเราจะเอาพวกมิสทิกมาลง อีกทีหนึ่งฮะ ฝั่งนู้นเขามีทักมาสเตอร์เนาะ แสดงว่าเขาน่าจะเล่นพวกแนวแนวชูรี deck โอเค ทุกคนถ้าเขาเล่นชูรี deck เดี๋ยวผมจะเอาฉางสีไปรอต่อยเขานะฮะ ตัวที่เขาได้จากผมไปก็น่าจะไม่เดบรีก็ Rock Slide นะฮะ โอเค น้องมิสทิกมาแล้วนะฮะ เอา Rock Slide ส่งของไปก่อน ยังไม่มีตัว stack damage ให้กับ thena ฮะ โอเค ลงเจชูรีมาเรารู้นะว่านายมี เดี๋ยวจะต่อยให้เละเลยนะ ฮัลโหล เอาไงพ่อหนุ่ม โอเค ไม่มีของว่ะ หมายถึงเขานะ โอเค ผมมี darkhawk หนึ่งใบ อ่ะ ผมใส่ไว้อย่างนี้แล้วกันฮะ ฝั่งนู้นทำไมไม่เล่นเลย หลุดหรือเปล่า โอเค ไม่หลุดทุกคน so good นะฮะ ฝั่งผมก็ debris เหมือนกัน โอเค good ผมเต็มไปแล้วหนึ่งช่องนะฮะ ต้องบอกว่าแย่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ damage ของ darkhawk ของผมเท่าไหร่นะ มองไม่ค่อยเห็นนะ 17 แน่เลย ตรงกลางผมยังสามารถเพิ่ม damage ให้กับ thena ได้อีกนิดนึงนะฮะ ผมจะลง darkhawk turn ที่ 5 ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะลงพวกมิสทิกกับ White Widow สักใบหนึ่ง โอเค นี่คือแผนที่ผมวางไว้นะฮะ โอ้ ฝนตกค่อนข้างจะแรงนะเนี่ยทุกคน ดีดีดีนะฮะ จะได้หายร้อนสักทีไอ้บ้าเอ้ย ร้อนมาตั้งหลายวันแล้วนะ ฮัลโหลพ่อหนุ่มทำไมไม่ลงนะฮะ สงสัยเขาก็ตันเหมือนกันทุกคน เล่นชูรี deck แม่งมาเจอจัง deck ฮะ ลงไปแล้วว่ะ เวนอมนะฮะ กิน card ใบนี้ โอเค คาเนชโอเค ของผม-4ของเขาบวก5นะฮะ อ่ะ ถ้าผม Copy พลังตรงนี้ผมก็จะเป็น Damage 16 ใช่ป่ะ แต่ถ้าผมใช้ของเจ้า Mystique ผมก็จะได้แค่ 12 ใช่ไหม อ่ะ เอาเจ้านี่ดีกว่านะฮะ แล้วก็ บวกไปอีกหนึ่งตรงนี้ ผมจะได้มี Damage เพิ่มให้กับเจ๊ thena นะฮะ แล้วผมก็จะชนะเขาทุกคน Dark Thena นะฮะ ตัวหลักจะเป็น 2 ตัวทุกคนจะมี thena 1ตัว แล้วก็จะมี darkhawk อีก 1 ตัวนะฮะ แล้วที่เหลือก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง แต่ว่ารูปแบบ play game ก็จะประมาณนี้ทุกคน ลง thena ไปนะฮะ แล้วก็ turn ที่ 5 ลง darkhawk แล้ว turn ที่ 6 ก็ลง Mystique copy darkhawk อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ มาดูว่าใครจะชนะ ไอ้เหี้ยม Enchantress เรียบร้อยเป็นง่อยไปแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็น Hulkbuster บวกมา 3 ทุกคน ผมชนะครับผม Damage คุณน้อยไปนิดนึงทุกคน เออ เรียบร้อยนะฮะ เนี่ยอย่างน้อยๆเจ้า Thena ทุกคนนี่ยังไม่ใช่ perfect combo นะ ถ้า perfect combo ผมจะสามารถ stack damage ให้ Thena ได้อย่างน้อยๆ10 บวกนะฮะ เพราะว่าจะเป็นพวก Kitty Pryde แต่ว่ามันเพิ่งขึ้นมาทุกคนก็เลยทำ damage หนักๆไม่ได้แต่มันก็ยังโหดอยู่ดีนะฮะ เอา Thena วางคนละเลนกับ darkhawk พยายาม play around Enchantress หรือฉางฉีไว้เสมอ แล้วก็ turn สุดท้ายทุกคน Copy darkhawk ด้วย Mystique แล้วก็ลง card อะไรก็ได้สักใบหนึ่ง stack damage ให้ Thena แล้วก็แก้เกมด้วยฉางฉีหรือจะเป็นพวก Kitty Pryde ที่ stack damage มาตั้งแต่ turn ที่ 1 ก็ได้นะฮะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ทุกคนลองเอาไปปรับเล่นกันดูนะครับ Dark Thena deck นี้เล่นง่ายแล้วก็สนุกด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็มาถึงท้ายคลิปกันนะเพื่อนๆ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เกมสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เพื่อนๆเห็นผมโดน Enchantress ไหมแตกไปเลยไอ้บ้าเอ้ยเพื่อนๆก็ต้อง play around ฉางฉีกับ Enchantress ไว้เสมอนะฮะ เพราะว่า damage หลักๆของเรามันจะเป็นพวก 10 ถึงเกือบๆ20 บวก ด้วยตัวมันเองอะไรอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น darkhawk หรือแม้แต่ Thena ก็เหอะทุกคน ถ้าเพื่อนๆดวงดีเพื่อนๆสามารถทำ damage เกือบๆ20 ได้เลยนะฮะ ก็ระวังฉางฉีไว้ดีๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็เพื่อนๆลองเอาไปปรับเล่นกันดู ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดอะไรยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกข้อมูลที่ถูกต้องใต้คลิปไว้ให้ผมด้วยนะฮะ ทั้งผมแล้วก็ผู้เล่นเขาจะได้เอาไปปรับรูปแบบการจัด deck ปรับรูปแบบการ play เกมอะไรพวกนี้กันนะฮะ เพราะว่าผมอ่ะส่วนใหญ่ข้อมูลจะไม่ค่อยแน่นมากมายนะทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้ date to date ผมไม่ได้ research ตลอดเวลาไม่ได้ทัน OTA ใหม่ๆ อะไรพวกนี้ ถ้าผิดพลาดอะไรยังไงก็ต้องขอโทษเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ บ๊ายบายจ้า วู้ฮู้